ลอยกระทงใช่ไหมเชฟ
อืม
นี่ลอยกระทงโอ้รถ
ดูผ่านผ่าน
รถโบราณครับ
บอกเลยนะว่า
เชฟเคยเห็นไหมครับ
ดูผ่านผ่านมันพื้นหญ้าแล้วนี่แต่เดินลงไปมีจมครับ
อืม จอกแหน
เดินผ่านผ่านแล้วพื้นหญ้าแล้วนี่
แต่ก่อนผมก็มาล่าหมาแถวนี้แหละครับ
แต่พอลงไปปุ๊บจมครับ ลงไปจมครับ
แต่ก่อนผมมาล่าหมาแถวนี้แหละเชฟ
หรอ
ครับ
หมามีนะ
มีครับ
มีเหรอ
แต่มันอาจจะตายไปหมดแล้ว
อืมลามาทำไมไม่ตีเลย
มันตายไปหมดแล้ว มันผ่านมาตั้ง
มันอาจจะคลอดลูกคลอดพันธุ์
มันผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะเชฟ
ไม่มันอาจจะคลอดลูกคลอดพันธุ์แล้วลูกมันอาจจะแค้นพ่อก็ได้โอ้ แบบ
เออไม่แน่วะ
มาลาพ่อทำไม
มันผ่านมาสี่สิบปีแล้วนะเชฟ ตอนนี้พ่อเชฟอายุห้าสิบแล้วนะเนี่ย
ใช่ พ่อเชฟแก่มากเลย ใช่ไหมคุณผู้ชม
คำนี้พูดเบาๆก็เจ็บนะครับ
ก็แล้วแต่
มาใส่นะเชฟ
นี่ต้นไส้กรอก
อืม
อุ้ยสวย
ต้นทูบ
ฮะ
ต้นทูบ
ผมเรียกว่าต้นไส้กรอกเพราะว่าเวลามีคนกัดปุ๊บมันจะออกมาเป็นแบบผงๆ
อืม
พ่อพ่อเห็นพ่อเห็นอันดอกทูบมันไหม
อ่า
อืมร่วงมาโคตรสวยเลย
ครับ ปลิว นึกว่าหมอกเลยนะ
ถ้าร่วงมาเยอะกว่านี้ก็นึกว่าหมอก